อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะโมนะครับธนภัทรผิวคำครับตอนนี้อายุ 22 ปีสูง 185 น้ำหนัก 60 ครับ <laughs> ไม่ได้เหรอ
อ่ะเรามาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ feedback พี่พายุ
ก็ สำหรับผมถือว่าโอเคมากครับดีมากสำหรับออกมา ตอนนี้ 3 EP แล้วก็ถือว่า เยี่ยม
อืม
ทุกวันนี้คนก็เรียกพี่พายุเนาะไม่เรียกนะโมแล้ว
ใช่ไม่เรียกนะโมแล้วรุ่นพี่เพื่อนน้องเจอเอ้าพี่พายุพี่พายุ <laughs> โอ้ไม่เรียกนะโมกันแล้ว
จริงๆ character เป็นยังไงบ้างครับผม
character เป็นคนหล่อ รวย <laughs> รวยรวยนิดนึงเลยนิดนึงแล้วก็เป็นนักบาสครับเรียนเก่งครับผม
ตัวนิดนึง เหมือนตัวเราหมดเลยไหมคะทุกข้อ
เหมือนกับหมดครับยกเว้นรวย
เออ จริงๆความยากง่ายของบทมันเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> อืความยากง่าย บทสำหรับผมบทนี้ถือว่าไม่ยากครับเพราะว่ามันเป็น character ตัวผมเองเลย ทั้งเล่นบาสทั้งแบบหล่ออะไรอย่างนี้
เนี่ยไม่ยากแล้วมีส่วนที่ยากไหมในเรื่องนี้
<laughs> ก็ว่าไป อืม อุ้ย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 ตรงไหนอะตรงไหน
อ่ะจริงๆส่วนที่ยากของบทนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนที่ยากของบทนี้ก็น่าจะเป็นเล่นซีรีส์ครั้งแรกและแบบยังตื่นเต้นกับกล้องกับบทกับคนเยอะๆเวลาถ่าย แต่ละซีนครับ ยังไม่ชิน
แล้วเราผ่านมันไปได้ยังไงคะแบบว่าเออกับความตื่นเต้นความอะไรแบบนี้
ก็เวลาอยู่บ้านก็ฝึกหน้ากระจกแล้วก็ พยายามเข้าใจกับบทนั้นแบบว่าให้มากๆว่า อารมณ์ในซีนนี้เป็นยังไงตัวละครนี้ในซีนนั้นจะมีความรู้สึกยังไงกับ นักแสดงอีกคน <laughs> ประมาณนั้นครับ
จริงๆพอเล่นเรื่องแรกมันมีความตื่นเต้นมีความประหม่าแค่ไหนครับพอได้รู้ว่าเออเราจะได้เล่นซีรีส์ครั้งแรก
อืประมาทสูงมากตอนนั้นแบบว่าตอนเข้าซีนแรกก็แบบอุ๊ยเราจะเป็นตัวถ่วง คนในซีนนี้ด้วยหรือเปล่าแบบ เออเราด้วยความที่เรายังไม่เคยเรียนการแสดงมามากมีแค่ผ่านๆนี้หน่อยๆครับผม
จำได้ไหมวันแรกที่เข้าซีนคือฉากอะไร
ซีนที่จะมีสี่คนครับมี เพื่อนเพื่อนฝั่งทีหมดเลยครับแล้วก็เดินเข้าไปในแคมป์เป็นซีนเดินเข้าไปสี่คนเดินพร้อมกันแล้วก็ผมก็ต้องชวนคุยว่าเออเรามา แคมป์ที่เนี่ยดีไหมอะไรไหมอะไรอย่างงี้ครับแบบซีนนั้นก็ บทพูดมันยังไม่เยอะก็เลยแบบอ่ะยังง่ายอยู่
อืมจริงๆผู้กำกับเขาอยากให้เราแบบเข้าไปหล่อๆอย่างเดียวหรือว่าเข้าไปต้องพูดหรือว่าต้องไป action อะไรเยอะไหมหรือว่าเราหล่อเลยยืนเฉย
ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าหล่อๆพูด เอาแบบมุมหน้าหล่อๆแล้วก็พูดไม่เยอะมากประโยคน้อยๆครับ
ๆอืม
ประโยคเยอะสุด น่าจะ น่าจะซีนที่ทะเลาะกันกับเนยซีนนั้นน่าจะแบบว่าใช้อารมณ์เยอะที่สุดแล้วครับ
อืม มันยากกว่าธรรมดามะยืนเฉยๆกับต้องพูดยาวๆอ่ะ
อ่าพูดยาวๆเอ้ยยังไงดีมันก็ยากคนละแบบถ้าแบบว่ายืนเฉยๆแล้วก็เผื่อเขาอาจจะอยากจะได้มุมอื่นหรือแบบเป็น react แบบว่าธรรมชาติอันนั้นก็จะยากอีกแบบนึงแต่ถ้าเป็นบท ยาวๆก็จะแบบ มีความกลัวว่าเฮ้ยเราจะพูดบทผิดหรือเปล่ายากคนละแบบ
อืมจริงๆมันขัดกับชีวิตเราอยู่นะเพราะในชีวิตใน TikTok เราก็พิวมากแต่ว่าพอในซีรีส์มันต้องแบบว่า
ใช่จริงๆผมเป็นคนแบบว่าถ้ารู้จักสนิทเงี้ยผมจะเป็นคนขี้เล่น อารมณ์ดีอัธยาศัยดี
คุยเก่ง
คุยเก่งแบบขี้เมามอยนิดนึง
อืมอืม อ่ะแล้วพอมาอย่างนี้อ่ะ
มาอย่างนี้ก็ถ้าแบบว่าคุยกันไปนานๆผมเริ่มแบบว่า รู้จักคนอื่นแล้วรู้จักทำความรู้จักคนอื่นแล้วผมก็จะแบบว่า คุยเรื่อยๆเมามอยหลายๆเรื่องแบบเป็นคน ไม่เชิงพูดมากแต่ก็ชวนคุยมากกว่า
อ๋อเป็นคนพูดเก่ง
<laughs> ครับ พูดเก่งคนพูดเก่งครับไม่ใช่พูดมากพูดเก่ง
อ๋อไม่ใช่คนพูดมาก เออ แล้วร่วมงานกับคนอื่นเป็นยังไงบ้างเพราะแต่ละคนเขาก็ใหม่เหมือนกันหมด
ครับ
อันนี้มันสบายใจมาด้วยความที่มีเก่าอย่างเดียวคือพี่เฟส เออแต่เราไม่เจอพี่เฟสใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
เออ มันทีมเป็นยังไงบ้างเพราะว่าน้องอีกสองคนต้ากับบอมเขาก็ใหม่เหมือนกัน
ใช่ก็ รู้สึกว่าด้วยความที่ใหม่ๆก็ แบบไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็แบบเหมือนเริ่มเดินไปด้วยกันแต่ต้าก็คือเขาเริ่มมาก่อนแล้วอาจจะแบบว่าเก่งกว่าคนอื่นครับ
อืม อย่างพอตอน EP แรก EP ที่เราออก on air ไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง feedback
EP แรกตอนแรกก็แบบว่าอุ๊ยลุ้นมากเลยว่าอุ๊ยคนจะชอบเราหรือเปล่าคนจะแบบ มีคน follow เพิ่มหรือมีคนติหรือมีคนชมว่าแบบว่าอุ๊ย acting ไม่ดีเลยไม่แบบ อะไรอย่างงี้ไม่เนียนเลยแต่ก็แบบว่าเออมีคนชมแบบเอ้ยน่ารักหล่ออะไรอย่างงี้ทำให้เราแบบมีกำลังใจที่แบบว่า เอออยากจะเล่นซีรีส์เรื่องอื่นต่อไปเรื่อยๆ
อืมตกใจไหมคนไปเปิดวาร์ปชุดออกกำลังกายของเรา
วงเล็บคิดอีก
เออ
ก็นิดนึงก็แบบว่าเปิดวาร์ปชุดออกกำลังกายแบบว่าเออ <laughs> ก็เล่นเล่นมาเพื่อแบบว่าโชว์นิดนึงขายของนิดหน่อย
อื
เคล็ดลับการออกกำลังกายของเรามียังไงบ้าง
ม
ต้องมีวินัยครับแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ ออกกำลังกายดีกว่าแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวค่อยอย่าแบบว่าอย่าเดี๋ยวค่อยหรืออะไรอย่างงี้ก็คือแบบคิดว่าเอ้ยเราจะทำเลยก็ทำเลยใช่กับทุกอย่างเลยไม่เกี่ยวกับแค่ออกกำลังกาย
เราก็ต้องทำ คุมอาหารอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
คุมอาหารผมด้วยความที่ผมเป็นคนที่เผาผลาญเร็วอ่ะผมก็คือกินไปเรื่อยเลยวันหนึ่งก็จะกินประมาณ4-5มื้อต่อวันแต่ถ้าแบบว่า แต่บางทีก็ มีตัวช่วยหลักๆก็คือโปรตีนเวย์โปรตีนจำเป็นมาก ต้องมีเวย์โปรตีนจะช่วยให้แบบว่ากล้ามมันขึ้นเร็วแล้วเราก็ต้องเล่นเล่นหนักกว่าที่เราไหวแต่ก็ไม่ใช่หนักจนร่างกายพังครับ
อืม อืม อืม
เราก็กินเยอะอยู่นะสี่ห้ามื้อต่อวันเนี่ย
จริงๆเออแต่ละมื้อมันกินอะไรบ้างอ่ะ
เออ
อืม
ส่วนใหญ่ผมชอบกินเส้นครับพวกก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรก็ตามข้าวข้าวผมก็กินเยอะนะแต่ส่วนใหญ่แบบเราสั่งข้าวกล่องมากล่องหนึ่งผมก็กินแค่กล่องนั้นหมดแล้วก็ไม่กินเลยแล้วพวกของจุกจิกขนมแต่ละวันแบบขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้ผมก็จะไม่ค่อยกิน
เราไม่กินไม่เน้นกินของกินเล่นอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ไม่ค่อย
กินข้าวเป็นมื้อ
ใช่กินแบบเป็นมื้อเลยแบบรู้สึกหิวปุ๊บค่อยกินรู้สึกหิวปุ๊บค่อยกินอย่างเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าของจุกจิกนี่คือไม่กินเลย
ใช่จะกินแค่เฉพาะตอนแบบดูหนังทำอะไรเล่นๆที่มันว่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วอย่างเวลาแบบว่าโชว์ขึ้นมาเนี้ยพอหลายคนมองว่าไปโฟกัสที่กล้ามแบบว่าดูมันเป็นขึ้นเป็นเส้นเลือดเลยอ่ะมันต้องทำมันต้องใช้เวลาบิวแค่ไหนมันถึงจะได้ภาพนั้นออกมาหรือว่าได้ ทรงนี้ออกมา
อ่ามันก็ใช้
มีเคล็ดลับมา
เคล็ดลับในการถ่ายรูปแบบให้มันเห็นกล้ามชัดหรือชัดก็คือเงา
อืมอืม
ใช้เงาช่วยพอเงามันตกปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเป็นเงากล้ามขึ้นมาชัดขึ้นแล้วก็เส้นเลือดก็เหมือนกันมันจะปูดขึ้นมาอะไรอย่างงี้
อืม อืมอืมอืม
เวลาออกกำลังกายเวลาเรากำอะไรอย่างงี้ปุ๊บเส้นเลือดมันก็จะขึ้น
อืมจริงๆนะโมจะตั้งเป้าว่าจะออกกำลังกายแค่ไหนเพราะบางคนตั้งบิวจนแบบมันใหญ่ขึ้นแต่ของเรามันคือใหญ่แต่ไม่มีกล้ามชัดแต่มันลีน
ครับ ใช่ใช่ลีนมันเลยชัดกว่าคนอื่นเขาเป้าที่ตั้งเป้าที่แบบว่าจะให้มันใหญ่ขนาดไหนหรือชัดขนาดไหนก็ มันอยู่ที่แบบว่าความพอใจว่าเราใส่เสื้อผ้าแล้วสวยแล้วหรือยัง หรือแบบมีคนพูดแล้วว่าพอได้แล้ว <laughs> อะไรอย่างนี้
อืมอืม
มันเริ่มน่ากลัวแล้วนะ ครับ
อาทิตย์หนึ่งกี่วันนะครับที่ออกกำลังกายหรือว่าวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
อืมอ่ะถ้าเริ่มเป็นวันก่อนวันหนึ่งผมจะเล่นประมาณ1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงครึ่งถ้านับเป็นอาทิตย์ใน7 วันผมจะเล่น ประมาณ ห้าถ้าขยันเลยก็คือ5 วันแต่ถ้าแบบว่า
เกเร
ติดงาน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เกเร ติดงานแบบไม่ว่างอะไรอย่างงี้ก็ประมาณสามครับเพราะปกติผมจะเล่น ไหล่อกหลังแยกกันเป็นสามอย่างก็คือ3 วัน
อืมอืมอืม
แล้ววันไหนเหนื่อยก็จะพักวันหนึ่งแล้วก็ค่อยเล่นต่อครับ
แสดงว่าคือเสพติดการออกกำลังกายเลย
ใช่เสพติดเลยเพื่อแบบว่าสมมุติว่างๆอยู่ตื่นมามันจะมีความรู้สึกว่าวันเนี้ยถ้าเราไม่ออกกำลังกายอ่ะเรายังไม่ complete มันจะไม่มีอันนี้มันจะมีแบบเอ้ยเรายังไม่ออกกำลังกายอ่ะรู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้มันไม่ complete เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ทุกวันคือต้องออกกำลังกาย
ใช่ทุกวันมันคืออยากออกกำลังกายอยากแบบพอเราออกกำลังกายเสร็จปุ๊บมันจะแบบเอ้ยมันจะปวดตรงนี้มันจะปวดตรงนั้นหน่อยเรารู้สึกว่าเออกล้ามเนื้อมันฉีกแต่มันน่าจะใหญ่ขึ้นนะ
อืมจริงๆเรามี passion อะไรที่รู้สึกว่าจะตื่นมาจะต้องออกกำลังกายตื่นมาจะต้องออกกำลังกาย
<laughs> เป็นคนแบบรู้สึกว่าถ้าเหงื่อมันออกอย่างเงี้ยขับเหงื่อออกเยอะๆรู้สึกมัน เสร็จแล้วมันอาบน้ำเย็นๆเงี้ยมันสบายตัว
อืม
อย่างเวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องออกกำลังกายด้วย
อ๋อถ้าไปเที่ยวไปออกกำลังกาย
ก็คือปล่อยตัว
หลายหลายคน
ปล่อย
ไปเลย
ก็จะตื่นมา
ใช่
ตื่นมาวิ่งอะไรอย่างงี้
ไม่เคยวิ่งตั้งแต่ออกฟิตเนสมาผมไม่เคย ขึ้นลู่วิ่งเลย
อืมเราจะเน้นไปเล่น
อืม
ไม่เคยขึ้นลู่วิ่งเลยใช่
เล่น บอดี้เวทอะไรอย่างงี้
อันนี้คือเราเล่นเองหมดเลยป่ะ
เวทอย่างเดียว อืตอนแรกก็ตั้งแต่เริ่มฟิตเนสมาก็คือมีรุ่นพี่สอนให้ออกท่านู้นท่านี้ท่านั้นแล้วก็ ไปเรียนกับพี่จันเขาก็สอนท่าวิธีที่ถูกวิธีการโฟกัสจุดตรงไหนว่าตรงไหนมันจะโดน แล้วผมก็เรียนรู้เองจากใน YouTube อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืม
ตอนนี้เราก็เป็นโค้ชได้อยู่แล้วนะ
ก็ ไม่ได้ไม่ขนาดนั้นแต่ก็สามารถ train ให้เพื่อนได้แนะนำให้เพื่อนได้ว่าเออถ้าเล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้มันปวดให้มันรู้สึกอย่างนี้เราสามารถลดพุงลดอะไรได้นะ
อืม
แต่ก่อนเรามั่นใจในรูปร่างตัวเองขนาด
หรือว่าเมื่อก่อนมันอ้วนมาหรือว่ายังไง
เมื่อก่อนเป็นคนผอมผอมมากตัวเล็ก
หอมแบบว่าไม่มีกล้ามเนื้อใช่ไหม
มีกล้ามเนื้อนิดหน่อยเพราะเป็นนักกีฬาบาสมีมา
ก็คือโยงโยง
ใช่โยงโยงผอมๆแห้งๆแล้วแบบไหล่แคบอะไรอย่างนี้แล้วพอฟิตเนสปุ๊บกล้ามมันก็ขึ้นทำให้ใส่เสื้อผ้าสวยขึ้น
จริงๆมันยากไหมเพราะว่าด้วยความที่เราผอมมาก่อนแล้วเราฝ่าจะบิวขึ้นเพราะถ้าคนอ้วนมาปุ๊บมันก็จะมีขึ้นง่ายกว่า
อ่า มันดีคนละแบบถ้าคนอ้วนอย่างนี้พอเล่นปุ๊บอะมันจะรู้สึกว่าตัวมันจะใหญ่
อ่า
แต่กล้ามมันไม่ชัดแต่อย่างคนผอมอะเล่นกว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะมันยากเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนผอมเมื่อก่อนผมกินน้อยแบบพยายามยัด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 กินเยอะๆก็ กลายเป็นว่าผมไม่เน้นกินละผมไปเน้นให้แบบว่าเล่นหนักๆให้กล้ามมันชัดดีกว่าก็เลยเลือกทางนี้แทนครับ
อืม อืมจริงๆอยากสตาร์ฟร่างมันไว้มาอยากให้มันอยู่อย่างเงี้ยไป มันยากไหม
ส สตาร์ฟยากไหมก็ มันถ้าแบบมันเริ่มมีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วอ่ะพอเราไปเล่นใหม่อ่ะ มันจะขึ้นง่ายกว่าใช่ แค่เล่นแบบว่าให้มันหนักขึ้นแล้วก็ถี่ขึ้นมันก็จะขึ้นมาชัดครับ
อืมอย่างเวลาเราลงรูปแบบว่าโชว์แบบเออที่เราเล่นมาอย่างเงี้ยคนมันวิวเยอะมะไฟลุกมะ
มันก็ต้องมีนิดนึงแบบว่าเออก็นานๆทีโชว์อะไรอย่างงี้ <laughs> ไปทะเลอะไรอย่างงี้ทะเลเดือด
เออเออ เออไม่เห็นต้องทะเลเลยในกรุงเทพหนูก็โชว์ลูก
เอ้า
เออ
<laughs> ก็เล่นมาแล้วก็โชว์หน่อย
เออเออจริงๆมันต้องมีมุมถ่ายมุมประจำไหมที่ว่าเอ้ยมุมนี้คืออ่ามันต้องได้มันต้องอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแบบว่าหันข้างนิดนึงอะไรอย่างงี้ให้มันเห็นแขนแล้วก็แบบงอขึ้นมานิดนึง
อ่า อ่า
ประมาณนี้
มีคนไดเรกมาแบบว่าเขาเรียกไงนะแบบพี่นโมสอนออกกำลังกายหน่อย
อืมไม่มี
ไดเรกไปที่แต้ม
ไม่ได้เลยเหรอไม่ได้เล็กเลยนะคนนี้
เออ
<laughs>
อ่ะไม่งั้นอ่ะอยากแนะนำว่าถ้าใครอยากออกกำลังกายจะต้องแบบว่าเริ่มต้นยังไงบ้างถ้าเป็นโค้ชนโม
ถ้าผมแนะนำว่าถ้าจะเริ่มออกกำลังกายแนะนำให้หา passion สำคัญมากว่า เราออกกำลังกายไปเพื่ออะไรเพื่อ
เพื่อหมูกระทะเออไม่เอาโทษทีได้ยินเหรอ
<laughs> เพื่อเพื่อหมูเพื่อกินหมูกระทะได้เยอะๆอันนี้ก็ไม่
เออ
<laughs> อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งแบบว่าเพื่อแบบอ่ะเพื่อคนที่เราชอบเพื่อสุขภาพ
อืม
เพื่อแบบ
แต่งตัวสวย
แต่งตัวสวยใช่แบบมองในกระจกแล้วแบบอุ๊ยภูมิใจที่เราแบบทำขึ้นมาแล้วก็สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยหา passion ให้ได้
อืมแต่น้ำโมไม่ตกใจใช่ไหมเพราะหลายคนรู้จักเราจากการที่เราโชว์ body
อืมไม่ค่อยตกใจแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะยังแบบมีเขินเวลาถอดเสื้ออะไรเงี้ยแบบว่าอุ๊ยตัวเราเล็กอ่ะสู้เขาไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่เดี๋ยวนี้เริ่มแบบว่าเออมั่นใจขึ้นเพราะว่า ออกกำลังกายให้ตัวมันใหญ่ขึ้น
อืมแต่ยืนยันคือที่บ้านเราก็มีเสื้อผ้าพร้อมนะเนอะเสื้อผงเสื้อผ้าเรามีใส่ใช่ไหมปกติ
มีที่
เออ
ใครจะไม่มีเสื้อผ้าใส่นะ
เอาก็เห็นแบบว่าเออเอออ่ะรูปเป็นรูป
<laughs> มันนานๆที
อ่ะน้ำโมดูรูปนานยังไงเนี่ยนานยังไงเนี่ยอ่ะถอดอ่ะใส่ถอดอ่ะ
<laughs> ไม่
มัน
นานยังไง
มันหลายวันอยู
โชว์แข่ นอะไรอย่างงี้ไงโชว์แขน
โชว์แขน
แสดงว่ายอดไลค์มีผลต่อการที่เราจะถ่ายภาพโชว์เรือนร่างมากขึ้นด้วย
สมมติเออสมมติว่าเราถอดปุ๊บอะไฟลุกเลยมะ ถ้าเทียบกับเสื้อเชิ้ตปกติ
ปกติ
แล้วแต่เสื้อด้วยแบบเสื้อบางตัวมุมหน้าอะไรอย่างนี้บางทีมันอาจจะแบบช่วยให้ลายเยอะกว่าที่แบบถอดได้
อ่า เอออ่ะถ้าเสื้อแบบเนี้ยที่เราใส่อยู่เนี้ยที่เราลืมเสื้อข้างในมาอย่างเงี้ยมันโอเคมะ
ก็เป็นได้
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งใน TikTok ค่อนข้างจะ contrast กับใน IG ใน TikTok เราค่อนข้างเป็นทาสแมวมาก
<laughs> ใช่ใช่จะเป็นทาสแมวรักแมวมาก จะรักแมวแบบ รักแมวเลยด้วยความที่แบบว่าน้องขนนุ่มขี้อ้อนหน้าตาแบบ เป็นปากอย่างนี้มีจมูกอย่างนี้ตาอย่างนี้ตาโตๆน่ารักก็เลย
อืมอืมอืม
รักแมวไปหมด
จริงๆคือเราชื่นชอบมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อืมตั้งแต่ไปเจอเพื่อนที่มหาลัยแล้วที่หอเขาอะเลี้ยงแมวแล้วแบบไปเล่นกับแมวปุ๊บอุ้ยทำไมน้องน่ารักจังเลยด้วยความที่เคยเลื่อน โซเชียลแล้วเจอรูปแมวอะไรอย่างนี้แล้วแบบอุ้ยน้องน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้ก็เลย ตัดสินใจ ซื้อแมวมาตัวหนึ่งชื่อมาเวลตัวแรกเลย
อืม
แล้วก็รักมันมาจนถึงตอนนี้
หลงมาก
หลงมาก เพราะน้องขี้อ้อนแอบเอาแต่ใจนิดนึง
อืมเอาแต่เรารู้ใจมันแค่ไหน
อ่ารู้ใจแบบว่ารู้ ตอนนี้ถือว่ารู้เลยเวลาแบบมันร้องมันอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือแบบเอ้ยมนุษย์มาเปลี่ยนน้ำให้เราหน่อยเอ้ยมนุษย์ใส่ข้าวให้เราหน่อยอะไรอย่างงี้
ทาสเลยนะเป็นทาส
ใช่
อืมแต่ว่ามันก็ไม่น่ารักเสมอไปเห็นมันข่วนเราด้วยตบเราด้วย
ใช่นี่เพิ่งโดนเอง
เออ
<laughs> เพิ่งโดนมาเลยล่าสุดมันผมมีอยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งชื่อตัวเล็กตอนนี้มันกำลังเหมือนแบบ แย่งที่กันเพราะว่าย้ายเข้าไปบ้านใหม่แล้วมันขู่กันตอนนี้มันยังไม่ชินก็เลยได้แผลมา
อืมอ่ะแล้วเราดูแลมันยังไงพอมันต้องแบบว่าแย่งกันแย่งพื้นที่กันเราจะต้องจัดสรรหรือคุยกับลูกเรายังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ต้องแบบว่า เวลาสมมติถ้าเราอยู่ด้วยอย่างนี้ปุ๊บมันจะแบบเหมือนแบบ มันยังขู่กันมันไม่กล้าแบบเข้าหากันเหมือนมันเขินกันต้องแบบเวลาเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยผมเคยเปิดกล้องดูอ่ะมันก็แบบมันแบบดมดมอะไรอย่างงี้กันแบบเหมือนมันเชิงถ้ามนุษย์อยู่อะไรอย่างงี้ครับ
อืมแสดงว่าเราคุยกับแมวรู้เรื่องเหรอ
ไม่เดาเอาสิก็แบบว่า
เราเอา
ถ้าเดาเอาด้วยความ
อ้าวพี่ก็ตั้งใจฟังเลยเนี่ยนะโม
จากความเคยชินจากความเคยชิน
จากความเคยชินที่แบบว่า เออบุคลิกภาพแมวการกระทำของแมวแบบประมาณนี้ก็สังเกตเอา
อืมอ่ะแล้วสองตัวมันแตกต่างกันยังไงอะ
สีขาวกับสีน้ำตาล
รู้แล้วค่ะลูกพี่ถามนิสัยมัน <laughs> นิสัยมันรู้สึกว่าอ่ะตัวหนึ่งเงียบหรือตัวหนึ่งแบบว่าเป็น
ตัว
มาเวลอะ
มาเวลมันจะแบบว่ามันจะดุดุแบบดูแบบเป็นพี่หน่อยมีความโตหน่อยตัวเล็กก็จะแบบขี้กลัวแบบขี้กลัวเลยแบบเสียงใดเป่าผมเสียงคนเดินเสียงอะไรก็ตามจะวิ่งหาที่หลบทันทีเลย นิสัยต่างกันตรงนี้เลย
อืมอืม
ตัวหนึ่งจะขี้กลัวตัวหนึ่งก็คือ อยากรู้อยากเห็นไปหมด
อืมเอาใจยากมาเอาใจยากมา
เอาใจ เอาใจยากไหมตัวเล็กตัวเล็กจะเอาใจยากหน่อยเพราะแบบขี้กลัวแบบกลัวไปหมดเลยอะไรอย่างนี้แต่จะ ขี้อ้อนเวลาถึงเวลานอนเหมือนแบบเราเปิดแอร์ปุ๊บเรามีนอนอยู่บนเตียงปุ๊บมันรู้แล้วว่าเราจะนอนมันก็จะมานอนด้วย
อืม
ใช่
เหมือนนางเป็นเจ้าของบ้านแทนเราเนาะ
ใช่
เออจริงๆอยากจะมีเพิ่มอีกสักตัวไหมหรือว่าแค่สองตัวพักก่อน
ตอนนี้มีแผนแล้วว่ารุ่นพี่ไม่ใช่มีแผนรุ่นพี่จะให้แมวหนึ่งตัวเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ น่าจะ
แล้วมีเวลาดูแลมันเหรอ
ก็มีอยู่มี <laughs>
ไม่ถ้าเอาตัวมามันก็ต้องสร้างที่โดยเฉพาะให้มันอีก
อืมไม่ต้องนะครับบ้านแต่บ้านมันแบ่งเป็นแบบว่ามีชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็จะแบ่งเป็นสองห้องชั้นสามอีกห้องหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็จะแบบให้มันวิ่งเล่นทั่วเลย
จริงๆฝันว่าอยากมีแมวสักกี่ตัวดี
จริงๆผม ฝันประมาณว่า นี่แหละครับประมาณ3 ถึง 4ตัวให้แบบมันมีครบคู่เล่นมันอะไรอย่างนี้ไม่เหงาเวลาเราไม่อยู่ใช่เพราะรู้สึกว่าแมวเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่เองได้โดยไม่มีคนด้วย ครับ
ตอนนี้เรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เพิ่งเรียนจบเลยครับกำลังจะรับปริญญาเดือนกุมภาพันธ์ครับผม
เดือนหน้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จบอะไรยังไง
จบคณะนิเทศศาสตร์ภาพยนตร์ครับผมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อืม
แล้วมีฝันยังไงในอนาคตบ้าง
วางแผนว่าจะทำอะไรยังไง
อืมตอนนี้ ยังไม่มีแบบฝันที่แบบว่า จริงจังแต่ถ้าตอนนี้ก็คืออยากเป็นนักแสดง ที่เล่นซีรีส์มีงาน รีวิวงานเดินแบบงานอะไรต่างๆครับผม
แต่ว่าก็จริงจังกับวงการบันเทิงแบบทุกอย่างเลยตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้ก็จริงจังกับวงการบันเทิงทุกอย่าง
พอละอ่ะสุดท้ายแล้วให้น้ำโมฝากเนื้อฝากตัว
ก็ฝากติดตาม IG หน่อยนะครับผม tthanapat_ ครับแล้วก็ Twitter ธนพัฒน์นะ ไม่มีโมครับแล้วก็ TikTok นะโมธนภัทรครับ ฝากตัวด้วยครับ
ครับอ่ะอินเสิร์ตกันค่ะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายภาพนิ่งกันนะคะ